ศัทธาทะลุมิติข้ามเวลามาเจอเจ้า ตอนที่ 8 รุ่งเช้าของวันใหม่มาเยือนพร้อมกับม่านหมอกที่ลอยอ้อยอิงปกคลุมวังหลวง ความเงียบงันในยามเช้าดูจะซ่อนบางอย่างไว้ใต้ผิวน้ำที่นิ่งสงบ ยูอึนซูนั่งอยู่ในห้องพักที่มีทหารยามเฝ้าแน่นหนา นางรู้สึกเหมือนถูกจองจำมากกว่าการถูกปกป้อง แต่เธอก็เข้าใจดีว่าความปลอดภัยในตอนนี้มีค่ามากกว่าความสบายใจ ประตูเปิดออกเบาๆก่อนที่ชเวยองจะก้าวเข้ามา ใบหน้าของเขายังคงเคร่งเครียด แต่แววตาอ่อนโยนทันทีที่เห็นเธอ หลับบ้างหรือเปล่า เขาถามเสียงนุ่ม ยูอึนซูส่ายหน้าเบาๆ ไม่นานนัก ฉันเอาแต่คิดว่าเราจะทำยังไงต่อไป ข้ากำลังจะเริ่มการเคลื่อนไหวชเวยองกล่าว แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าใครคือคนที่คอยส่งข่าวให้ฝ่ายต่อต้าน เจ้าแน่ใจหรือว่าเขาอยู่ในวัง เธอถามชเวยงพยักหน้า แน่นอนพวกมันรู้ความเคลื่อนไหวของเราเร็วเกินไป มันต้องมีคนของพวกมันอยู่ใกล้ตัว เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก่อนที่แม่ทัพอีกคนจะเข้ามาคุกเข่า รายงาน แม่ทัพชเว มีข่าวจากสายลับ ดูเหมือนว่าพวกมันเตรียมจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง ในอีกไม่กี่วัน ข้างหน้าชเวยอง หรี่ตา มันเร็วเกินไป พวกมันไม่คิดจะถอยเลยงั้นหรือ ยูอึนซูพยักหน้า แม้หัวใจยังสั่นไหว แล้วเราจะทำยังไง เธอถามเสียงแผ่ว ชเวยองปล่อยมือเธอ และหยิบแผนที่วางออกมากาง เราจะหลอกพวกมันให้คิดว่าเจ้าถูกแยกไปอยู่ที่อื่น แล้วใช้โอกาสนี้ ดักพวกมันไว้ เขามองเธออย่างจริงจัง มันอันตราย แต่ถ้าแผนนี้สำเร็จ เราอาจรู้ว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ยูอินซูสูดลมหายใจลึกงั้นฉันจะร่วมมือด้วย จะมั่นใจหรือ ชเวยองถาม อะไร นี่ไม่ใช่แค่การรักษาชีวิตตัวเอง แต่มันอาจหมายถึงการล่อเสือออกจากถ้ำ ยูอึนซูพยักหน้า ดวงตาของเธอมั่นคง เพราะฉันไม่อยากวิ่งหนีอีกแล้ว ชเวยองมองเธอก่อนจะยิ้มจางๆ งั้นเราจะสู้ไปด้วยกัน จนกว่าความจริงทั้งหมดจะเปิดเผย แน่นอนมาต่อกันเลยกับแผนล่อศัตรู เริ่มต้นขึ้นภายใต้ความเงียบงันของค่ำคืน พระราชาอนุญาตให้ชเวยองใช้ตำหนักเก่าที่รกร้าง เป็นจุดหลอกล่อยูอึนซู สวมชุดของนางกำนัลแสร้งทำเป็นถูกแอบเคลื่อนย้ายออกจากวังอย่างลับๆ ชเวยองมองการเคลื่อนไหวจากเงามืด หัวใจเขาเต้นแรง แม้จะมั่นใจในแผน แต่เขาก็ไม่อาจห้ามความเป็นห่วงในใจได้เลย ดูแลเธอให้ดี หากมีอะไรผิดปกติข้าทิ้งได้ทันที เขาสั่งทหารสองนายที่แฝงตัวไปกับยูอึนซู ไม่นาน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางด้านหลัง ทหารที่คุ้มกัน เธอหันขวับไป แต่กลับถูกแทงจากเงามืดราวกับพายุ ท่ามกลางเสียงร้องสั้นๆ ก่อนจะเงียบสนิท ยูอึนซูตาเบิกกว้าง เธอก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ ก่อนที่มือเย็นเฉียบจะคว้าข้อมือเธอไว้แน่น คิดว่าซ่อนตัวได้งั้นหรือ เสียงต่ำกระซิบข้างหูเธอ หมอจากต่างโลก เจ้าทำให้พวกเราพลาดเป้า ยูอึนซูกลั้นใจ เธอเห็นใบหน้าภายใต้หน้ากากสีดำ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ฆ่าเธอซะ และถอยทันที อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านนอก แต่ก่อนที่มือสังหารจะลงมือ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเพดาน ถ้าคิดจะฆ่าเธอ เจ้าต้องผ่านข้าก่อน ฟึง ร่างของชเวยองโผล่ลงมาพร้อมดาบในมือ พริบตาเดียวก็ปะทะกับมือสังหาร ท่ามกลางประกายไฟจากคมดาบที่กระทบกัน ยูอึนซูพยายามหลบออกไปจากกลางวงต่อสู้ ขณะที่ทหารซุ่มโจมตีกลุ่มอื่นๆ ก็เริ่มบุกเข้ามาในตำหนัก เสียงการต่อสู้ดังสนั่น ชเวยองร่ายรำดาบด้วยความแม่นยำ ดาบในมือเขาราวกับมีชีวิต เขาแทงฉีก ฟาดและปัดอย่างไร้ที่ติ ปกป้องยูอึนซูไว้ เขาตะโกน แต่จู่ๆชายผู้หนึ่งก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ดาบในมือหมายจะแทงทะลุหลังยูอึนซู ชัวะ เลือดพุ่งเป็นเส้นก่อนที่ดาบของชเวยองจะตัดข้อมือของมือสังหารนั้น จนร่างเขาทรุดลง อย่าแตะต้องเธอ เขาคำราม ดวงตาเต็มไปด้วยโทสะ เมื่อเห็นว่าพวกมันเสียเปรียบ หนึ่งในมือสังหารตะโกน ถอย พวกมันเริ่มล่าถอยออกไปทางหน้าต่าง ทิ้งไว้เพียงศพและเลือดที่สาดกระเส้นยูอึนซูทรุดตัวลง หอบหายใจ ชเวยองรีบเข้ามาประคอง เจ้าบาดเจ็บตรงไหนไหม เขาถามอย่างร้อนรน ยูอึนซูส่ายหน้า ดวงตาเธอเบิกกว้างและยังเต็มไปด้วยความตกใจ ไม่เป็นไร แต่พวกมันเกือบฆ่าฉันจริงๆ ชเวยองเม้มปากแน่น เขาโอบไหล่เธอไว้แน่น ข้าเคยบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครแตะต้องเจ้าได้ ยูอึนซูหันไปสบตาเขา ดวงตาเธอเริ่มคลอเบ้า แล้วถ้าวันหนึ่งข้าเป็นคนที่ทำให้เจ้าตกอยู่ในอันตราย ก็ให้มันเป็นอย่างนั้น เขาขัดทันที เพราะเจ้าก็เป็นคนที่ข้าเลือกจะปกป้อง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เงียบงันชั่วครู่ ก่อนที่ยูอึนซูจะเอนหัวบอกเขาช้าๆใต้แสงจันทร์ที่สาดลงมาบนซากความวุ่นวาย ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ยิ่งลึกซึ้ง และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสงครามที่กำลังปะทุ จบตอนที่ 8 โปรดติดตามตอนต่อไป